ชัดเจน JYP ออกแถลงการยืนยัน GOT7 ไม่ต่อสัญญา มาร์คเผยเปิดช่อง YouTube แล้ววันนี้เมื่อวันที่ 10 มกราคมทาง Dispatch สื่อเกาหลีใต้ รายงานถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการได้รับการติดต่อจากค่ายต่างๆของเหล่าสมาชิกวง GOT7 ที่กำลังอยู่ในช่วงการเจรจากับต้นสังกัด ล่าสุดค่ะทาง JYP Entertainment ได้ประกาศชัดเจนแล้วในวันนี้เลยค่ะ 11 มกราคมทาง JYP Entertainment ได้ปล่อยเอกสารประกาศอย่างเป็นทางการถึงการออกจากค่ายของหนุ่มๆวง GOT7 โดยระบุไว้ดังนี้ สวัสดีนี่คือ JYP Entertainment JYP ได้จัดการพูดคุยกับหนุ่มๆ GOT7 มาโดยตลอดก่อนที่สัญญาของหนุ่มๆจะหมดลงในวันที่ 19 มกราคมนี้ ตามผลที่ออกมาทั้งสองฝ่ายได้เห็นตรงกันว่าไม่มีการต่อสัญญา ในขณะที่ยังคงหวังว่าถึงอนาคตอันสดใสหนุ่มๆ GOT7 ได้ทำการแสดงในฐานะไอดอลระดับโลกที่ได้นำเสนอเพลง K-POP ตั้งแต่พวกเขาได้เดบิวต์ในวันที่ 16 มกราคมในปี 2014 เราอยากจะขอบคุณหนุ่มๆ GOT7 ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของทั้ง K-POP และ JYP รวมทั้ง iGOT7 และแฟนๆทุกคนที่เป็นขุมพลังในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆของหนุ่มๆ GOT7 ด้วยการสนับสนุนโดยไม่มีที่สิ้นสุดตั้งแต่พวกเขาได้เดบิวต์มาความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการของพวกเราได้สิ้นสุดลงตรงนี้แต่ JYP Entertainment ก็ยังคอยเชียร์ในอนาคตเส้นทางใหม่ของหนุ่มๆ GOT7 ที่พวกเขาเลือกที่จะทำต่อไป ที่ผ่านมานะคะก็มีรายงานออกมาว่าหนุ่มจินยองกำลังอยู่ในระหว่างการพูดคุยกับค่าย BS Entertainment ส่วนยุคยอมได้รับการทาบทามจากค่ายเพลงฮิปฮอปอย่าง AOMG ยองแจในรายงานได้ระบุว่าเขาได้รับข้อเสนอจากค่าย Sublime Artist Agency JB ในรายงานได้ระบุว่าเขาได้รับการติดต่อจากค่ายเพลงฮิปฮอปหลายค่ายรวมถึงค่ายเพลงในระดับ global ที่ให้ความสนใจร่วมงานกับเขา ส่วนแจ็คสันในรายงานได้ระบุว่าเขาเตรียมตัวที่จะทำกิจกรรมภายใต้ค่ายของตัวเองในชื่อทีมหวัง แบมแบมหนุ่มหล่อความสามารถครบนะคะจากประเทศไทยของเราได้รับข้อเสนอจากค่าย Megas Entertainment และมาก็กลับไปยังอเมริกาและวางแผนที่จะใช้ชีวิตกับครอบครัวใน LA หลังจากนั้นก็จะวางแผนเปิดช่อง YouTube รวมถึงการพิจารณากิจกรรมดนตรีเดี่ยวในสหรัฐอเมริกาอีกด้วยหลังจากที่ทางค่าย JYP Entertainment ได้ออกมาประกาศชัดเจนนะคะหนุ่มมาร์คก็เปิดช่อง YouTube เป็นที่เรียบร้อยภายใต้ในชื่อมาร์คตวนตอนนี้ยอดการติดตามก็สูงมากขึ้นเรื่อยๆในส่วนของหนุ่มแจ็คสันนะคะก็พร้อมทำงานกับทีมหวังอัพ IG Story ในการทำงานอย่างขยันขันแข็งในส่วนของยุคยอมก็มาอัพ IG ส่วนตัวพร้อมกับแคปชั่นที่ว่า I got seven เช่นเคยส่วน JB Leader ก็มาอัพ IG Story และเหล่าสมาชิกคนอื่นๆก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนั่นเองค่ะ ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ